น้ำบาดาลเนี่ยเป็นประโยชน์มากที่สุดโดยที่เราไม่ต้องรอฝนจะปลูกพืชตอนไหนก็ได้เพราะเรามีน้ำใต้ดินขึ้นมาแล้วก็บรรจุไว้ที่เอาไว้ในถังแล้วก็เอาลงมาใช้เหมือนกับน้ำเทวดาที่จะบันดาลให้เกษตรกรทำตอนไหนก็ได้ที่จะให้ผลผลิตมันมีราคา สิทธิชัยสร้อยมารุนเป็นเกษตรกรหมู่ที่ 20 ทุ่งมหาเจริญเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจผู้ใช้น้ำเพื่อการเกษตรบ้านไร่เหนือครับเริ่มแรกที่เราตั้งกลุ่มขึ้นมาก็เราใช้น้ำจากคลองธรรมชาติบ้างแล้วก็จากน้ำฝนจากสระแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าหน้าแล้งน้ำมันหมดเราทำไม่ได้ก็เลยจับกลุ่มเข้าโครงการของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ซึ่งจริงๆแล้วเกษตรกรถ้าทำหน้าแล้งได้ผลผลิตก็จะมีโอกาสจะได้ราคาคือตรงนี้เป็นหัวใจหลักของเกษตรกรว่าถ้าเราไม่มีน้ำเราก็ไม่สามารถที่จะทำเกษตรได้จึงเล็งเห็นว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาช่วยเหลือพวกเราได้เยอะคือแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุคือไม่ต้องไปแก้ที่การตลาดหรือว่าราคาเราต้องเริ่มต้นที่น้ำว่าทำยังไงที่จะลดต้นทุนได้ที่เป็นพระเอกจริงๆในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนผู้ใช้น้ำบ้านไร่เหนือก็คือพลูมันเป็นพืชที่ว่าขายใบแต่ทีนี้ว่าถ้ามีน้ำลดตลอดหน้าแล้งมันจะได้อยู่ประมาณกิโลละ140 บาท คือเราปลูกแค่ประมาณ 3-4 เดือนมันก็ได้เก็บขายแล้วมันไม่เหมือนดีปีมันไม่เหมือนพริกไทยพริกไทยต้องขายผลขายหมากมันนานแต่พลูมันจะ15 วันเก็บครั้งหนึ่งมันจะขายได้ตลอดปีเพราะว่ามันต้องเก็บใบขายมันไม่เหมือนกับพืชอย่างอื่นรองลงมาก็คือดอกกระเจียวเริ่มแรกมันจะราคา80 บาทต่อกิโลของผม5 ไร่เนี่ยมันจะได้ประมาณ100 กิโลคือ2 วันเก็บครั้งหนึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ40 บาทนะครับเพราะว่าเข้าหน้าฝนพอดีคือดอกกระเจียวเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมีนามันจะเป็นดอกดินก่อนขึ้นมาแล้วมันต้องการน้ำก็คือมีนาเมษาพอฝนมาปุ๊บมันก็จะต่อยอดเลยคือตอนนี้เรามีน้ำหยดมีน้ำจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาให้เนี่ยเราสามารถที่จะทำให้ผลผลิตของเราออกก่อนได้มันก็จะออกก่อนประมาณเมษานะครับที่ได้ราคาที่สุด
ทำเกษตรกรมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วค่ะ ก่อนน้ำบาดาลจะเข้ามาก็ใช้น้ำคลองน้ำฝน น้ำสระได้โครงการน้ำบาดาลเข้ามาก็พอได้ปลูกผักปลูกอะไรได้เสริมมาหน่อยนึงอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นดอกกระเจียว พอมันจะออกก็ช่วงเดือนกุมภาพอฝนตกได้ฝนนะมันก็จะเจ็บตั้งแต่เดือนกุมภาไป 4-5 เดือนมันถึงจะหมด ถ้าเกิดว่าน้ำฝนมันไม่พอเราก็ต้องขอน้ำบาดาลมาเสริมให้ดอกกระเจียวมันได้งอก เราได้เก็บผลผลิต ดอกมันก็จะเร่งจะเติบโต บางวันที่เก็บนี่ก็บางทีก็ได้ 60-70 โล ถ้ามันออกดีๆ มันก็ได้เป็น100 โลอย่างเงี้ยค่ะดอกกระเจียว กินสดก็ได้ ถ้าใครชอบแกงก็เอาไปแกง ถ้าใครชอบต้มจิ้มน้ำพริกก็เอาไปต้ม แต่ถ้ากินสดๆนะมันจะอร่อยกว่ากินต้ม มันกรอบ พอได้น้ำบาดาลก็ได้ดอกกระเจียวเยอะขึ้น เพราะน้ำบาดาลนี่แหละค่ะ
ครับในกลุ่มวิสาหกิจผู้ใช้น้ำทั้งหมด 18 คนที่มีพื้นที่รวมทั้งหมดประมาณ 300 ไร่ เราใช้น้ำหยดคือไม่ให้มันเปลืองมากในพืชที่ใช้น้ำน้อย ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำคือเราจะมีมิเตอร์ให้กับลูกกลุ่มเพื่อจะเก็บค่าน้ำมาบำรุงรักษา ถ้าหากว่ามันมีปัญหาอะไรเราจะได้เอาเงินจำนวนนี้ไปพัฒนาแก้ไขโดยที่ว่าในกลุ่มดูแลกันเองช่วยเหลือกันทุกคนต้องติดมิเตอร์ทั้งหมดและเราจะเก็บค่าน้ำโดยในกลุ่มจะต้องมาตกลงกันว่าเท่าไหร่ที่มาเป็นกองกลางที่จะมาดูแลรักษาตรงนี้ครับ คือการรวมกลุ่มมันก็จะมีการต่อรองได้ในเรื่องราคาพ่อค้าคนกลางก็คือเขาจะยึดหลักว่าถ้ากลุ่มนี้ไปต่อรองเรื่องราคามันก็จะมีผลมากกว่าที่เราจะไปต่อรองคนเดียวแนวทางการอนุรักษ์น้ำบาดาลเราก็มีโครงการให้ขุดสระแต่ละแปลงนะครับเพื่อจะรับน้ำฝนให้ไปเติมน้ำบาดาลไว้พอน้ำลงไปในสระมันก็จะเติมน้ำใต้ดินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือแผนที่เราวางเอาไว้ว่าทุกแปลงจะต้องขุดสระเพื่อรับน้ำครับผมในนามประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ใช้น้ำเพื่อการเกษตรบ้านไร่เหนือก็ขอขอบคุณหน่วยงานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับที่นำสิ่งดีๆแบบนี้มาให้เกษตรกรอยากจะให้ลงทุกพื้นที่เกษตรกรจะได้ลดรายจ่ายในเรื่องการใช้น้ำผลผลิตมันจะได้ราคาในฤดูแล้งนะครับขอบคุณครับ